สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ ก็เช่นเคยนะครับ ก็อยู่กับผมนะครับ ทางช่อง YouTube นะครับส.พัฒนา Channel นะครับ ช่วงนี้ก็จะอยู่ที่ เอ่ออยู่กับนาปรังนะครับ ช่วงนี้นะครับก็ไม่ได้ไปไหนนะครับ ก็วนๆอยู่กับการทำนานะครับ เราต้องมาดูแลนะครับ ดูแล ต้นข้าวนะครับ ข้าวนาปรังนะครับ ช่วงนี้ก็ ใกล้ถึงวันที่จะ ใส่ปุ๋ยรอบสุดท้ายนะครับ เป็นรอบที่สามนะครับ เป็นการใส่ปุ๋ยเอาเมล็ดนะครับ ก็ คาดว่าน่าจะประมาณวันที่สิบห้านะครับสิบห้ามีนาคมนะครับ ก็ผมก็จะได้ทำการซื้อปุ๋ยมาใส่นะครับ ตอนนี้ก็ มาอยู่ที่แปลงนาข้าวนะครับ ก็ พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศนะครับ ท้องทุ่งนานะครับ นี่ครับ มองไปทางไหนก็เขียวไปหมดเลยนะครับ บรรยากาศช่วงเย็นๆนะครับ เวลาก็ประมาณห้าโมงเย็นนะครับ ตอนนี้นะครับ แต่แดดก็ยังจ้าอยู่นะครับนี่ครับแดด แดดจ้าอยู่นะครับ อาจจะบังต้นไม้หน่อยนะครับนี่ ก็พาชมบรรยากาศนะครับ ท้องทุ่งนานะครับ เป็นข้าวนาปรังนะครับ นี่ครับ ก็กำลังสวยเลยนะครับ นี่ครับผม ก็เป็นพันธุ์ข้าวชัยนาทนะครับ แถวบ้านผมก็จะใช้แต่พันธุ์ข้าวชัยนาทกันหมดนะครับ ก็จะมีปทุมธานีอยู่บ้างนะครับ แต่ส่วนมากก็จะใช้ ส่วนมากก็จะใส่พันธุ์ข้าวชัยนาทนะครับ ก็มีชัยนาทหนึ่งชัยนาทสองนะครับ ก็แล้วแต่จะจะใส่นะครับ นี่ครับบรรยากาศนะครับท้องทุ่งนา ปลอดภัยจากโควิดแน่นอนครับ บรรยากาศนะครับ อากาศเย็นๆนะครับ เวลาเย็นๆนะครับ ก็มีลมพัดมาบ้างนะครับ ได้ยินเสียงนกเสียงการ้องนะครับ นี่ นี่ครับ ปลอดภัยจากมลพิษนะครับ ท้องทุ่งนาล้วนๆเลยนะครับ ทางด้าน เขตชายแดนใต้นะครับ อีสานใต้นะครับ ก็ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ผมอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ก็ อำเภอคุนหารนะครับ ก็ ช่วงนี้ก็เป็นฤดูการทำนาปรังนะครับ ก็พาเพื่อนๆนะครับ พี่ๆนะครับ มาชมบรรยากาศนะครับ นี่ครับ กำลังเขียวเลยนะครับ นี่ บรรยากาศนะครับ เป็นบรรยากาศที่ใครหลายคนนี่ก็อยากมาสัมผัสนะครับ เป็นบรรยากาศของทุ่งนานะครับ เงียบสงัดนะครับ ก็มีแต่เสียงนกเสียงกานะครับ ที่ร้องนะครับ นี่ครับก็ขี่มอเตอร์ไซค์มานะครับ ก็มาเกือบทุกวันนะครับ มาช่วงเย็นๆนะครับ ส่วนมากผมจะมาช่วงเย็นๆนะครับ นี่ครับ ก็ มีหลายเจ้านะครับ เจ้านี้ก็ กำลังสวยเลยนะครับนี่ นะครับ ก็อีกประมาณเดือนกว่าๆนะครับ ก็จะได้เก็บเกี่ยวนะครับ ประมาณ เดือนเมษายนนะครับ น่าจะได้เก็บเกี่ยวนะครับ เดือนเมษา ภาพรวมตอนนี้ก็โอเคอยู่นะครับ ส่วนนาของผมจะอยู่ฝั่งโน้นนะครับโน้นครับ พอดีมันร้อนอยู่นะครับ ผมก็เลยยังไม่ได้ไป เอ่อไปถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ ตอนนี้ก็นี่ครับ เอฟมาอยู่ตรง ร่มไม้นะครับ เดี๋ยวอีกสักพักนะครับ เดี๋ยวผมจะได้พาเพื่อนๆไปชม ข้าวนาปรังของผมนะครับ ครับก็มาถึงแล้วนะครับ แปลงนาของผมนะครับ นี่ครับผม นี่ครับ น้ำก็มีนะครับ นี่ครับน้ำครับ ช่วงนี้ก็ขาดไม่ได้นะครับ น้ำช่วงนี้นะครับ ก็ต้องมีน้ำอยู่ตลอดนะครับ นี่ครับ แปลงนาที่ผมทำนะครับ อายุก็สองเดือนแล้วนะครับสองเดือน สองเดือนกว่าแล้วนะครับ นี่ครับยาวไปโน่นนะครับ นะครับ ตัวนี้เป็นฝั่งทิศเหนือนะครับ ทิศเหนือ ทิศใต้ก็จะอยู่ฝั่งโน้นนะครับ เดี๋ยวผมซูมให้ดูครับโน้นครับ ฝั่งโน้นนะครับ ตรงกลางก็จะเป็น คลองส่งน้ำนะครับ ตรงกลางนะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปชมนะครับ นี่ครับ นี่ก็เป็นแปลงนาข้างเคียงนะครับ ติดกับของผมนะครับ ของผมจะอยู่ฝั่งนี้นะครับ นะครับ ก็ถือว่าสวยเลยนะครับ เดี๋ยววันที่ ประมาณวันที่สิบห้านะครับมีนา มีนาคมนะครับผมก็จะได้ทำการใส่ปุ๋ยรอบที่สามนะครับ เป็นการใส่ปุ๋ยเอาเมล็ดนะครับ เอาเมล็ดข้าวนะครับก็เป็นรอบสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตนะครับ การใส่ปุ๋ยรอบสุดท้ายให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ก็ช่วงนี้ก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับช่วงนี้ก็ จะอยู่แต่กับการทำนานะครับ ก็ ไม่ค่อยได้ไปไหนนะครับช่วงนี้ก็ ช้อนแมงดาก็ยังไม่ได้ไปนะครับ เดี๋ยวว่างๆนะครับ เดี๋ยวหาโอกาสว่างๆนะครับจะไปช้อนแล้วก็ไปถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ช่วงนี้ก็จะอยู่ที่การทำนาก่อนนะครับ ก็อัปเดตการทำนาปรังนะครับ เป็นการทำนาปรัง เอ่อเป็นพันธุ์ข้าว ชัยนาทนะครับเป็นพันธุ์ข้าวชัยนาท ก็ใส่ไว้เพื่อขายนะครับ ทำเพื่อทำไว้เพื่อขายนะครับ ไม่ได้ทำไว้เพื่อบริโภคนะครับ ข้าวที่เอาไว้บริโภคก็เป็นข้าวนาปีนะครับก็ที่ผ่านมานะครับก็ เอาไว้บริโภคนะครับหรือเอาไว้กินนะครับ ส่วนตัวนี้ก็ทำเอาไว้เพื่อขายนะครับขายอย่างเดียว นะครับ ก็ ถือว่าโอเคนะครับนี่ครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับ นี่ครับ เขียวใบตั้งเลยนะครับ ปีนี้ผมใช้สารเพิ่มประสิทธิภาพนะครับให้กับต้นพืชนะครับ หรือที่เรียกกันว่า โฟร์ ที นะครับก็ เพิ่งใช้เป็นครั้งแรกนะครับ ใช้กับนาปรังนะครับเป็นครั้งแรกส่วนนาปีผมใช้ไปแล้วนะครับ ผลผลิตก็โอเคเลยนะครับ ผลผลิตเพิ่มนะครับเพิ่มขึ้นอย่าง เห็นได้ชัดเลยนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับนาปรังนี้ผมจะผลผลิตจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวรอเก็บเกี่ยวนะครับ จะได้ เอ่ออัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมอีกทีนะครับ นี่ครับ เขียวจริงนะครับนี่ครับ ใบตั้งเลยนะครับ ต้นเขียวใบตั้งเลยนะครับนี่ ก็ยังร้อนอยู่นะครับ เดี๋ยวรอให้เย็นๆก่อนนะครับ เดี๋ยวจะพาเดินชมรอบๆนะครับ นี่ครับ ต้นข้าวอายุสองเดือนกว่านะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวอีกสักพักนะครับผมจะพาเดินชมฝั่งทิศใต้นะครับ นะครับฝั่งโน้นนะครับ โน้นครับ เดี๋ยวรอให้ แดดร่มลมตกสักนิดนึงนะครับ ว่าตอนนี้ร้อนมากเลยนะครับ แต่ก็ยังมีลมมาบ้างนะครับ ลมเย็นๆมานะครับ ก็ บรรยากาศท้องทุ่งนานะครับ มองไปทางไหนก็เขียวนะครับ นี่ครับ ทำกันหมดเลยนะครับทำทั่วเลยนะครับ ไม่มีเหลือเลยนะครับ นาปรังนะครับ ก็ได้น้ำมาจากเขื่อนนะครับ ก็ได้จากเขื่อนชลประทานนะครับปล่อยน้ำมาให้นะครับ ก็ทำให้ ชาวนานะครับได้ทำนาปรังนะครับ น้ำไม่ต้องเป็นห่วงนะครับน้ำอุดมสมบูรณ์นะครับ ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพาเพื่อนๆไปชมฝั่งโน้นนะครับ เดี๋ยวรออีกแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมพาไปชมนะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆเดินชมดูแปลงนานะครับแปลงนาข้าวนาปรังของผมนะครับ ก็ พอดีฝั่งโน้นเขาตัดหญ้าอยู่นะครับ โน้นครับ นะครับ ตัดหญ้าอยู่นะครับ ก็อาจจะได้ยินเสียงบ้างนะครับ ต้องขออภัยนะครับ นี่ครับ แปลงนาข้าวของผมนะครับ นะครับ นี้ทิศเหนือนะครับเดี๋ยวพาไปดูทิศใต้นะครับ นะครับ ภาพอาจจะสั่นบ้างนะครับ ก็ต้องขออภัยนะครับ นี่ครับ กำลังเขียวเลยนะครับ แดดอาจจะส่องมาอาจจะดูต้นข้าวอาจจะดูเหลืองๆนะครับจริงๆไม่ใช่นะครับจริงๆ ข้าวนี่เขียวเลยนะครับ พอดีแดดส่องนะครับนี่ครับ ก็เลยอาจจะดูเหลืองๆบ้างนะครับ จริงๆแล้วไม่ได้เหลืองนะครับ เขียวเลยนะครับต้นข้าวนะครับ นี่ครับ บรรยากาศยามเย็นๆนะครับ ท้องทุ่งนาข้าวนาปรังนะครับ ก็ดีอย่างนะครับทำได้ทั้งนาปีทั้งนาปรังนะครับ ดีนะครับที่มีชลประทานผ่านนะครับถ้าไม่เช่นนั้นก็ คงจะทำได้แค่นาปีนะครับนาปรังก็คงจะทำไม่ได้นะครับ ก็โชคดีไปหน่อยนะครับ ก็โชคดีไปนะครับ นี่ครับ สวยเลยนะครับนี่ นี่ครับ ก็พันธุ์ข้าวนาปรังเขาก็จะไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะครับ ก็จะเตี้ยๆครับก็ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ก็ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะครับ ไม่เหมือนอ่าพันธุ์ข้าว พันธุ์ข้าวนาปีนะครับข้าวนาปีก็จะสูงนะครับ เป็นมะลิร้อยห้านะครับก็จะสูงนะครับ ตัวนี้เป็นพันธุ์ข้าวนาปรังก็จะต่ำๆนะครับก็จะไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวพาไปชม ฝั่งทิศใต้บ้างนะครับ ภาพอาจจะมีสั่นบ้างนะครับก็ต้องขออภัยนะครับ นี่ครับ เขียวไปหมดเลยนะครับ นี่ครับตรงนี้เป็นตรงที่ผมซ่อมนะครับ ดูครับเพื่อนๆครับ นี่ครับ ตรงที่ผมซ่อมนะครับ ตอนนี้ก็ ดูครับไต่กอครับ นี่ครับ ไต่กอเต็มไปหมดเลยนะครับ นี่ครับ ตรงที่ซ่อมนะครับ นี่ ตรงที่ซ่อมนะครับ แต่กอเลยครับเต็มเลยครับ ก็มีซ่อมบ้างนะครับใช่ว่าจะไม่มีเลยนะครับ ก็บางทีเราหว่านไปแล้วก็น้ำมันขังนะครับ ข้าวก็ไม่งอกนะครับก็อาจจะเน่าบ้างนะครับก็ต้องซ่อมบ้างนะครับ นี่ครับตรงนี้ก็จะเป็นคลองส่องน้ำนะครับ นี่ครับดูครับแต่กอครับ ดูครับเพื่อนๆครับ อย่างใหญ่เลยนะครับดูครับ นี่ เขียวจริงๆนะครับเขียวใบตั้งเลยนะครับ ไม่ได้โกหกนะครับ ภาพจริงนะครับ นี่ นี่ดูเลยนะครับนี่ นี่ครับ ครับฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งทิศใต้นะครับ นี่ครับ นี่ครับผม กำลังสวยเลยนะครับนี่ครับ เขียวของแท้เลยนะครับนี่ นี่ครับ ก็กำลังสวยเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นคลองส่งน้ำนะครับ นี่ครับผม สวยเลยนะครับ ก็เดี๋ยววันที่สิบห้านะครับก็จะใส่ปุ๋ยรอบสุดท้ายนะครับ เป็นปุ๋ยใส่เอาเมล็ดนะครับ นี่ แต่กอนะครับ อย่างใหญ่เลยนะครับ นี่ครับ ก็คลิปนี้ก็ พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศท้องทุ่งนานะครับ เป็นท้องทุ่งนาข้าวนาปรังนะครับ ก็ พามาชมบรรยากาศนะครับ แล้วก็มาอัปเดตนะครับ หลังจากที่ ใส่ปุ๋ยรอบที่สองไปแล้วนะครับ ก็ แล้วก็ฉีดพ่นสารเพิ่มประสิทธิภาพเข้าไปด้วยนะครับ ก็ได้ผลนะครับ ต้นข้าวดูครับ เขียวเลยนะครับ เขียวใบตั้งนะครับ ก็คลิปนี้ก็ ต้องขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับ ก็ยังไงก็ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ กด Subscribe นะครับ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อการแจ้งเตือนนะครับ แล้วพบกับผมใหม่นะครับ ในคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ